ค่ะ สวัสดีค่ะ เจสสิก้า ปาร์คเกอร์นะคะ ภรรยาสไปเดอร์แมนนะคะ เป็นประธานกลุ่มพยูนสีตรังนะคะ ก่อนอื่นเมื่อกี้ที่ได้ฟังคำแถลงการของคุณดำรงนะคะ อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ ช่วยปรบมือได้ไหมคะ เพราะว่าคำแถลงการเมื่อกี้อะค่ะ เป็นสิ่งที่พวกเราตามหากันมาทั้งชีวิตนะคะ คือการยอมรับเข้าใจให้เกียรติความหลากหลายที่มันแตกต่างกัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าพวกเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งนี่แหละค่ะ ความเท่าเทียมมันไม่ควรจะเกิดกับใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันควรจะเกิดกับทุกคนบนโลกใบนี้ แต่วันนี้ ที่พวกเราออกมาเรียกร้องสิทธิ์หรือออกมาเชิงในสัญลักษณ์ เพราะเรายังไม่ได้ความเท่าเทียมนั้นเกิดขึ้น เราก็เลยจะต้องที่จะมีพื้นที่ในการที่จะช่วยกันขับเคลื่อนและผลักดัน แต่วันนี้ค่ะ สมรสเท่าเทียมที่พวกเรารอคอยมา สิบเอ็ด ปี อย่างยาวนาน มันก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี มันเลยทำให้คนที่เป็นความหลากหลาย ได้ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายที่ชายและหญิงเคยได้รับ แล้ววันนี้ความเป็นมนุษย์ของความหลากหลาย ก็ได้รับโอกาสนั้นจริงๆ แล้วก็ยังจะต้องที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของอัตลักษณ์คำนำหน้านามนะคะ ถามว่าทำไมทุกๆคนจะต้องขับเคลื่อนเรื่องนี้ ขอยกตัวอย่างสักสักนิดนึงนะคะ อย่างตัวเจสสิก้าเองเนี่ย แปลงเพศมา ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ แต่ว่าคำ